ตามสบายนะคะพี่ๆขอบคุณนะคะ น้ำร้อนแล้วนะน้องใส่ ทำง่ายๆทำง่ายๆแกงง่ายๆนะคะ จ้า ตามสบาย ขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะคะ นิดหน่อย นิดหน่อย เกลือนิดหน่อย กินน้ำครับ มาค่ะ มาจ้า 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 มากินน้ำกัน มากินน้ำกันพี่นัทมา มา มา มาเด้อ แกงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ไม่ ไม่ ไม่นาน โอ้ จะคว่ำหมูสุกฟักทองสุกก็เสร็จแล้ว ไม่คนมาก มามาพี่นัทมากินแกงฟักทอง ไม่ใส่ผงชูรสเหมือนเดิม ไม่ใส่ผงชูรสเหมือนเดิม ตามสบายเด้อพี่นัทเด้อ งานเวียกงานงานก็ได้ ตามสบายเด้อ ตักฟองเขาทิ้งหน่อยนะ หมูสุกฟักทองสุกก็ใช้ได้แล้ว พี่สาสวัสดีค่ะพี่สา พี่สาอยู่ตลาดแล้วใช่ไหม พี่สาตามสบายเด้อ ชิมก่อน ลองไปชิมดูก่อนนะ ขาดปลาแดก เติมปลาร้าหน่อย ขาดหลายเติบอยู่ โอเค